สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าทางเข้าของถ้ำบาตูนะฮะก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศมาเลเซียเลยครับ นี่ก็คือ บริเวณด้านที่จะเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในของถ้ำบาตูนะฮะ ก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้นี่จะมีพวกบรรดาของขายแล้วก็สินค้าต่างๆนะ นะครับพวกอย่างกำไลข้อมือเครื่องประดับต่างๆนะฮะแล้วก็ จุดของน้ำดื่มนะครับมีกล้วยนะฮะเครื่องดื่มต่างๆก็มีนะฮะ นี่ก็เป็น บริเวณทางเข้าด้านหน้านะ เนี่ยจุดตรงนี้นี่มีให้ถ่ายรูปคู่กับพวกนกแก้วแล้วก็งูด้วยนะ แต่ก็เสียเงินนะฮะ ถ่ายรูปคู่กับงูนี่รู้สึกประมาณก็หลายริงกิตอยู่นะครับถ่ายรูปทั้งงูแล้วก็นกแก้วนะฮะ ตรงนี้นี่ก็มีขายเป็นน้ำมะพร้าวนะฮะ ก็จุดด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดของ ที่ผู้คนเขาจะนำสินค้ามาขายครับ นี่ครับบันไดนี่ก็จะมีการทาเป็นสีสันต่างๆฮะ ก็จะเป็นสถานที่ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับทาง ศาสนาฮินดูนะครับเนี่ยเจ้าลิงจ๋อนะฮะ นะครับเป็นสัตว์ที่สามารถพบเห็นได้ภายในถ้ำบาตูแห่งนี้ครับ ก็เห็นแบบนี้เนี่ยก็นึกถึงพวกเขาสามมุกในจังหวัดชลบุรีแล้วก็ เขาวังที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ นะครับมีทั้งลิงมีทั้งนกพิราบนะฮะ แล้วก็จะมีพวกรูปปั้นต่างๆที่จะเป็นรูปปั้นที่จะนำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาฮินดูนะฮะ นี่ก็เป็นจุดบริเวณด้านหน้าทางเข้านะฮะอาจจะยังไม่ใช่จุดที่จะมีนักท่องเที่ยวไป ถ่ายรูปหรือว่าไปเที่ยวชมกันเยอะเท่าไหร่นะครับ จุดของ ที่เป็นถ้ำบาตูเนี่ยจะเดินเข้าไปบริเวณด้านนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์หลักเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศของถ้ำบาตูนะครับเนี่ยเดินตรงไปครับก็จะอยู่อีกไม่ไกลนะครับสำหรับ จุดของทางขึ้นถ้ำบาตูเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศ พร้อมกันครับ เอาครับก็เดินตรงไปด้านหน้าเนี่ยฮะก็จะเป็นทางที่จะไปยังถ้ำบาตูนะครับ ทางขึ้นถ้ำบาตูปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีการทาสีตรงขั้นบันไดนะฮะ จำนวนขั้นบันไดที่จะเข้าไปยังถ้ำเนี่ยก็จะมีทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าถ้ำเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของพระขันธกุมารครับซึ่งเป็นรูปปั้นของพระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลกนะครับความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตรนะฮะ พวกนี้นี่ก็จะเป็นพวกของไหว้ของบูชาต่างๆนะฮะก็เป็นพวก อาหารแห้งขนมแห้งนะฮะของทางแขกอินเดียทางทมิฬทางตอนใต้เขานะ เนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่ก็ จะเป็นของบูชานะฮะ ของไหว้ มีร้านหนังสือด้วยนะครับ นี่ครับ Cave Villa Entrance นะฮะนี่ก็เป็น ของที่ระลึกนะฮะ ของจำหน่ายนะครับพวกผ้าต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นผ้าออกไปทางของอินเดียเนี่ยครับ เนี่ย Cave Villa ราคาค่าเข้านี่อยู่ที่ห้าริงกิตหรือประมาณสี่สิบบาทนะฮะ ส่วนจุดของถ้ำบาตูเนี่ยเข้าฟรีนะครับไม่เสีย สตางค์ นี่ก็ด้านในนี่ก็จะเป็นจุดกราบสักการะนะครับ ก็จะมีผู้คนแวะเวียนมากราบสักการะกันพอสมควรเลยนะฮะ แต่ก่อนจะเข้าไปนี่ต้องถอดพวกถุงเท้าแล้วก็รองเท้านะฮะ แต่ผมจะพาไปชมจุดหลักๆก็คือ จุดของถ้ำบาตูนะฮะ โหด้านหน้านี่มีนกพิราบเยอะเลยนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าของถ้ำบาตูเนี่ยฮะ ก็อยู่บริเวณจุดด้านนี้นะแล้วก็บันไดทางขึ้นครับเขาว่าบันไดทางขึ้นตรงด้านนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วก็ชันนะฮะ การที่จะมาเที่ยวเนี่ยก็ต้อง แต่งตัวให้มันดูทะมัดทะแมงนะครับแล้วก็ให้เกียรติสถานที่ครับห้ามพวกสายเดี่ยวกระโปรงไอ้พวกนี้นะฮะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนานะแล้วก็เป็นศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาฮินดูนะครับ รอบๆนี่ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะครับแล้วก็ ของที่ผู้คนเขาจะนำมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำนะครับ ด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดจำหน่ายอาหารให้แก่พวกบรรดานกพิราบนะ ก็ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งคนดูแลเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนอินเดียนะฮะที่จะ เป็นคนทางตอนใต้ของอินเดียก็คือคนเชื้อสายทมิฬนะฮะ เพราะว่าคนเชื้อสายทมิฬอินเดียเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลเมืองหลักของประเทศมาเลเซียนะ Malaysia เนี่ยจะมีทั้งสิ้น คนสามเชื้อชาตินะฮะทั้งชาวมาลายูที่นับถือศาสนาอิสลามนะฮะคนเชื้อชาติจีนแล้วก็คนเชื้อสายอินเดียนะครับ นี่ครับบริเวณ ด้านหน้าทางขึ้นถ้ำนะครับ สำหรับถ้ำบาตูเนี่ยก็ตั้งอยู่ในรัฐสลังงอนะฮะ รัฐสลังงอก็เป็นอีกหนึ่งรัฐที่อยู่ในประเทศมาเลเซียผมเดินทาง ด้วยการนั่งรถไฟฟ้ามาซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดนะครับ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยก็ ผมเริ่มต้นจากสถานี เค แอล Central นะฮะมาที่สถานีถ้ำบาตูครับเดินมาแป๊บเดียวนี่ก็มาถึงเลยนะครับใช้เวลาในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะฮะ นะครับเห็นรอบๆข้างนี่ก็จะมีพวก ร้านจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆนะฮะ ทั้งเกี่ยวกับของทาง Malaysia แล้วก็ สินค้าที่จะเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาฮินดูนะฮะ ก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะ อ๋อตรงนี้นี่เป็นไม่ใช่เป็นราคาค่าตั๋วนะฮะเป็นการจำหน่ายพวกผ้าพันคอนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะฮะ Scarf only for women นะฮะราคานี่ก็สิบห้าริงกิตนะฮะ นี่ก็ นี่ครับมีการห้ามนะครับว่า วิธีการแต่งตัวของผู้หญิงนี่เป็นยังไงนะเนี่ยครับแต่งตัวแบบนี้นะฮะอย่างสองรูปกลางนี่ไม่ถูกต้องนะฮะ ซ้ายแล้วก็ขวานี่ถูกต้องนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณทางขึ้นด้านหน้านะครับนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสองขั้นนะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศของ จุดบริเวณก่อนทางขึ้นกันส่วนหนึ่งนะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็น บรรยากาศบริเวณรอบๆนะ นะครับเดี๋ยวเรามาชมรูปปั้นของพระถันพระขันธกุมารนะฮะ ซึ่งถือว่าตามความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ย เป็นเทพแห่งสงครามนะครับส่วนพระศิวะหรือว่าพระอิศวรเนี่ยเป็นเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดู นะครับรูปปั้นของพระขันธกุมารครับ ให้ชมกันแบบเต็มๆครับ เทพแห่งสงครามนะฮะ ก็การสร้างถ้ำบาตูนะครับ เป็นศาสนาสถานเนี่ยก็เป็นการบูชาแก่พระขันธกุมารเนี่ยครับ พระขันธกุมารนี่ก็รูปปั้นนี้ก็สูงประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตรครับแล้วก็เป็นพระขันธกุมารที่มีความสูงมากที่สุดในโลกนะฮะ ก็ตั้งอยู่ที่เนี่ยแหละครับที่ประเทศมาเลเซียครับในรัฐสลังงอนะฮะ เดินทางไม่ไกลครับจากกัวลาลัมเปอร์ด้านหลังนี่ก็จะเป็น บรรยากาศของถ้ำนะฮะคำว่าบาตูตามภาษามาลายูหรือว่าภาษามาเลเนี่ยก็คือถ้ำนะครับก็คือหินนะครับไม่ใช่ถ้ำนะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะครับ มีการทาบันไดแล้วก็สีสันสวยงามเลยทีเดียวครับ เอาครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมบรรยากาศการเดินขึ้นไปยังถ้ำบาตูพร้อมกันครับ ตอนนี้นี่ผมก็มายืนอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นนะครับ นี่ครับสีสันของบันไดต่างๆที่เขาได้มีการแต่งแต้มเอาไว้นะฮะ ก็มีหลากหลายสีสันนะทั้งสีเขียว สีชมพูนะฮะ สีฟ้านะฮะ สีส้ม สีเหลือง สีม่วงก็มีเยอะไปหมดนะครับ สำหรับบันไดทางขึ้นก็ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะฮะ เอาครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ชมบรรยากาศพร้อมกันนะฮะ นะครับ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ ลักษณะนี้ก็อาจจะชันพอสมควรนะฮะ ต้องเดินใช้ความระมัดระวัง นะครับ ก็มีทั้งคนขึ้นแล้วก็คนลงนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยเขาสร้างนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเขาสร้างเป็นบันไดไม้นะฮะ แต่ตอนหลังบันไดไม้เนี่ยก็ได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ สุดท้ายเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นบันไดคอนกรีตนะฮะ พอเป็นบันไดคอนกรีตเนี่ยก็มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะฮะ แล้วก็ได้มีการทาสีสันนะฮะ ก็เป็นพวกบรรดาชาวฮินดูเนี่ยฮะ ช่วยกัน สร้างสีสันหรือว่าทาสีขั้นบันไดตรงนี้นะฮะ นะครับ เราเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดินมาสักพักนี่เริ่มจะเหนื่อยนะฮะ เนี่ยก็ เนี่ยบรรยากาศจะอยู่จุด บริเวณที่ผมชี้ดูเนี่ยบริเวณด้านบนเนี่ยฮะ ก็นักท่องเที่ยวจากหลากหลายชาติเชื้อชาตินะครับ มาเที่ยวกันอย่างไม่ขาดสายนะ เปรียบไปแล้วเนี่ยก็เหมือนวัดพระแก้วบ้านเรานะฮะ ที่จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะนะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะคนเยอะนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญแล้วก็สร้างรายได้ให้กับ Malaysia นะ นะครับ
さんにんの観光客とひとりのツアーガイド。
เนี่ยครับก็ใกล้จะถึงด้านบนแล้วนะครับ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นครับ ก็ต้องมีพักเหนื่อยบ้างนะ เดินขึ้นมากันได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ด้านในนี่ก็เป็นถ้ำหินปูนนะฮะ สำหรับถ้ำบาตู ก็เหลืออีกไม่กี่ขั้นครับ เนี่ยผู้คนจากหลากหลายทั่วทั้งสารทิศครับ แวะเวียนกันมาที่นี่กันไม่ขาดสาย ถ้าที่เมืองไทยมีวัดพระแก้วนะฮะ ที่กัมพูชามีเป็นนครวัดนะครับ ที่ Malaysia ก็มีจุดของถ้ำบาตูเนี่ยฮะ นี่ครับ มาถึงแล้วครับบริเวณด้านบน ก็เนี่ยครับด้านบน ทางที่จะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นทางลงเข้าไปนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปกันต่อครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงไปชมบรรยากาศภายในถ้ำนะฮะ ก็ภายในถ้ำเนี่ยก็ถือว่าจะมีพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รูปปั้นต่างๆที่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาฮินดูให้ได้ชมกันนะครับ เนี่ยครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายพวกของที่ระลึกต่างๆนะฮะ มีของที่ระลึกทั้งของศาสนาฮินดูแล้วก็ของผลิตภัณฑ์นะครับ พวกวัฒนธรรมอารยธรรมของทาง Malaysia นะฮะ นะครับก็จะเป็นจุดบริเวณด้านในนะครับของถ้ำบาตู รูปปั้นต่างๆนี่ก็มีเยอะนะฮะ ก็ส่วนใหญ่คนที่เขาจะมากราบสักการะกันเนี่ย หลักๆเลยก็คือคนที่จะนับถือศาสนาฮินดูนะฮะแต่คนที่ไม่ได้นับถือศาสนาฮินดูก็สามารถมากราบสักการะขอพรกันได้นะครับ การขอพรที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขอเกี่ยวกับ เรื่องสุขภาพนะครับเรื่องการงานแล้วก็ จะเป็นเรื่องราวของการที่คนมีลูกยากเนี่ย ใครที่มีลูกยากเนี่ยก็ให้มากราบขอพรที่นี่ก็จะได้สิ่งสมหวังไปนะครับ บางคนเนี่ยมากราบขอพรที่นี่เนี่ยบอกอยากให้มีลูกนะครับสุดท้ายก็ได้ลูกจริงๆนะฮะ ด้านในตรงนี้นี่ต้องถอดรองเท้านะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ พาชมจุดที่ไม่ต้องถอดรองเท้านะฮะ นี่ครับลักษณะของถ้ำนี่ก็ จะเป็นพวกถ้ำหินปูนนะฮะ เนี่ยครับข้างในนี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะครับสำหรับถ้ำบาตู ในแต่ละวันนี่จะมีนักท่องเที่ยวจาก หลากหลายเชื้อชาติครับจะมาท่องเที่ยวกันที่นี่นะฮะ แล้วก็จะมีพวกคณะทัวร์ต่างๆครับที่จะพาลูกทัวร์ มาท่องเที่ยวภายในถ้ำบาตูแห่งนี้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะ ของประเทศมาเลเซียแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวครับที่สร้างรายได้แล้วก็ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับ ก็ Malaysia เนี่ยอาจจะเป็นประเทศมุสลิมนะฮะ แต่ก็จะมีความเชื่อทางหลากหลายด้านนะครับ ความเชื่อทางแบบมาลายูหรือว่าอิสลามนะครับ ความเชื่อแบบชาวจีนแล้วก็ความเชื่อแบบฮินดูนะครับหรือว่าทาง อินเดียตอนใต้นะฮะก็อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ครับก็คือถ้ำบาตูนะฮะ สถานที่แห่งนี้นี่ก็เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อ บูชาพระขันธกุมารนะครับ นะครับ มาดูสภาพในปัจจุบันครับ ปีนี้นี่ก็เป็นปี สองพันยี่สิบ อ่า สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็เป็นช่วงเดือนมีนาคม อ๋อมีน้ำนี่ไหลลงมาด้วยนะฮะ ที่นี่นี่เดินออกมาก็ต้องใส่ชุดที่มันทะมัดทะแมงนะครับแล้วก็ เสื้อผ้าเนี่ยก็เลือกเสื้อผ้าที่มันสบายๆนะฮะ รองเท้าก็สวมใส่สบายๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวเหมือนกัน นี่ครับเดี๋ยวมา ดูบรรยากาศกันต่อนะ จุดตรงนี้นี่ห้ามสูบบุหรี่นะครับ Non smoking area นี่ครับรูปปั้นมากมายผมอาจจะอธิบายได้ไม่หมดนะฮะ แต่ก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศแบบ ส่วนหนึ่งครับของถ้ำบาตูนะฮะ นี่ก็มีเป็นภาษาทมิฬนะครับ เนี่ยครับ พวกศาสนสถานสิ่งก่อสร้างนะฮะ ก็จะเป็นแบบฉบับฮินดูเลยนะครับ เนี่ย ผู้คนเขาก็จะมา กราบสักการะนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็จะมาเที่ยวชมบรรยากาศ นี่ผมก็เก็บบรรยากาศส่วนหนึ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เนี่ยเห็นพวกหินปูนแล้วก็ พวกหินงอกหินย้อยนะฮะ นี่ก็เป็นรูปปั้นอีกเหมือนกันฮะ ถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะอาจจะเป็นรูปปั้นของ พระอุมาหรือพระแม่อุมาเทวีนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยรูปปั้นด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็ใครจะมาเที่ยวชมนี่ก็มากันได้ทุกวันนะครับ ที่แห่งนี้นี่เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะฮะ เป็นสถานที่ที่เป็นความเชื่อของศาสนาฮินดูนะครับสำหรับ ถ้ำบาตูแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียนะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยผมก็คงจะให้ชมบรรยากาศกัน ประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆนี่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่น่าสนใจนะฮะ นี่ครับบรรยากาศของ ด่านจุดภายในถ้ำนะฮะ ผู้คนจากทั่วเลยครับ เดินทางมาเที่ยวชมที่ถ้ำบาตูแห่งนี้นะฮะ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะครับแล้วก็ บรรยากาศส่วนหนึ่งที่เก็บมาฝากกันนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของถ้ำบาตูนะครับที่ตั้งอยู่ในรัฐสลังงอของประเทศมาเลเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ